ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ย ไรแดง หรือศัตรูพืชทั้งหลาย ที่คอยมากวนใจ เรากำจัดได้หมด ทาง Grow Shop มีหลายแบบให้เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นเคมี ออร์แกนิก หรือว่าชีวพันธุ์ เรามาเริ่มที่เคมีกันก่อนเลย อันนี้ฉีดปุ๊บตายปั๊บ แต่ผู้บริโภคก็อาจจะตายได้เหมือนกัน เพราะสารพิษสะสมอาจนำไปสู่โรคมะเร็งได้เลย มาถึงแบบออร์แกนิกกันบ้าง เป็นวิธีที่ทั่วโลกนิยมใช้มากที่สุด ขวดนี้ใช้ง่ายไม่ต้องผสมน้ำฉีดฉีดได้เลย แถมยังมีกลิ่นมิ้นท์ดีต่อจมูกของผู้ใช้ แต่แมลงจะฉุนแล้วเบื่ออาหารแล้วตายไป ส่วนสองตัวนี้เรียกว่าคู่พระนางเลยทีเดียว เป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพียงแค่สลับกันใช้แมลงตายเรียบ ตัวนีมของเราเป็นน้ำมันสกัดเข้มข้นพิเศษ ผสมสารจับใบในตัว กลิ่นแรงฉุนแมลงไม่ชอบและจะเบื่ออาหาร ส่วนเดอริสก็จะทำให้แมลงเบื่ออาหาร ไอฟอร์เป็นหมันออกลูกไม่ได้แล้วตายไป โดนสองตัวนี้เข้าไปไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยทีเดียว ยังปลอดภัยต่อเราอีกด้วย มาถึงแบบชีวพันธุ์กันบ้าง คือการใช้เชื้อราที่เป็นมิตรเพื่อกำจัดศัตรูพืช โดยเชื้อรานั้นเป็นสปอร์เห็ดรา มันจะเข้าไปโตในตัวแมลง พอมันโตเต็มที่ก็จะแทงออกมาจากตัวแมลง จะสังเกตได้จากที่แมลงเริ่มมีขน แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นก้อนขนปุกปุย นั่นหมายความว่าตายชี้เหง่แก่ไปแล้ว ผลิตภัณฑ์ก็จะมีทั้งบิวเทคและซูเปอร์บิวเทค ซูเปอร์บิวเทคจะเข้มข้นกว่าถึงสามเท่าเลยทีเดียว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆแล้วค่ะว่าชอบแบบไหน แต่ถ้าให้แอดแนะนำ แอดก็อยากให้ใช้ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ